ดูข่าวสารของดาร์วิน นูนเญซกันหน่อยครับ มีข่าวว่าเขาเริ่มไม่มีความสุขที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ ข่าวก็ออกมาตั้งแต่เมื่อคืนนะฮะ มีรายงานบอกว่าตอนนี้ครับทางด้านของริเวอร์เพลทอยากได้ สื่อบอกว่านูนเญซไม่แฮปปี้กับอัลฮิลาลนะฮะ รายงานจากโอเล่ครับสื่อในอาร์เจนตินาครับรายงานบอกว่าทางด้านของดาร์วิน นูนเญซครับกองหน้ากาชาปองของอัลฮิลาลครับไม่มีความสุขกับการลงสนามโดยมีริเวอร์เพลทแสดงความสนใจ หัวหอกทีมชาติอุรุกวัยอย่างนูนเญซเนี่ยย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปค้าแข้งในตะวันออกกลางตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยข่าวของเขาก็เงียบไปพักใหญ่นะแต่ตอนนี้กลับไม่มีข่าวว่าไม่มีความสุข ตอนนี้ครับตอนนั้นย้ายไปด้วยค่าตัว 46.3 ล้านปอนด์โดยเขายิงไปแล้ว 4 ประตูกับอีก 2 แอสซิสต์จาก 6 เกมที่ลงเล่นในลีกที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ รายงานก็อ้างว่าทางด้านของกาลาโดครับนายใหญ่ของริเวอร์เพลทครับอยากได้ตัวหัวหอกกาชาปองวัย 26 ปีอย่างนุนเยสและได้ทำการติดต่อไป ซึ่งตามรายงานก็บอกว่านุนเยสเนี่ยอยากย้ายสังกัด แต่การติดต่อล่าสุดครับไม่ได้มีความคืบหน้าและหากนุนเยสตัดสินใจว่าจะย้ายจริงจังในเดือนมกราคมนี้ เขาน่าจะเป็นหนึ่งในนักเตะที่ได้รับความสนใจมากมาย แล้วก็มีหลายทีมเนี่ยมารุมมาตุ้มในการที่จะเอาตัวเขาแน่ๆนะครับโอ้โหก็ถือว่าน่าสนใจครับ มีข่าวว่าตอนนี้ไม่แฮปปี้ที่อัลฮิลาลนะครับมองถึงโอกาสในเรื่องของการย้ายทีมนะครับสำหรับดาร์วิน นูนเยสนะครับโอ้โหไปถึงซาอุดิอาระเบีย ข่าวของเขาก็เงียบไปพักใหญ่นะตั้งแต่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลไปครับแฟนบอลลิเวอร์พูลเหล่าเดอะคอปหลายๆกลุ่มเนี่ยก็คิดถึงเขานะครับว่าโอ้อยากจะให้มีนุนเยสหน่อย เพราะว่านุนเยสเนี่ยมีความมุ่งมั่นนะครับเรื่องของ การวิ่งเข้าใส่การ press คู่แข่งเนี่ยโอ้โหเก่งอยู่แล้วนุนเยสครับถึงหน้าปากประตูในพื้นที่สุดท้ายจะไม่คมกริบเท่าไหร่นะครับแต่เขามีความมุ่งมั่นในการช่วยทีมอยู่แล้วนะครับนุนเยสเนี่ยหลุยส์ ดิอาซเนี่ยโอ้โหสุดๆจริงๆของที่ลิเวอร์พูลเสียดายเลยนะครับต้องบอกอย่างนี้นะฮะ ข่าวสารของนุนเยสครับเราไปดูข่าวสารของโรดริโก โกเอสกันต่อรอบนี้จะขายออกหรือเปล่าครับสื่อตีว่าเรอัลมาดริดพร้อมขายโรดริโก โกเอสในตลาดหน้าหนาวนี้จริงๆเอาละสิครับ เอาอีกแล้วนะครับเอาอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นสื่อใหญ่เลยนะอย่างทางด้านเดอะแอตแลนติกนะครับ นักข่าวอย่างมาริโอ คอเตกาน่าครับของเดอะแอตแลนติกครับเชื่อว่าเรอัลมาดริดพร้อมตอบรับข้อเสนอขายโรดริโก โกเอสปีกแซมบ้าในตลาดซื้อขายนักเตะปีใหม่นี้นะครับนักข่าวคนนั้นก็บอกว่า เอาข้อเสนอสำหรับโรดริโก โกเอสจะได้รับการพิจารณาละนักเตะบราซิเลียนสูญเสียสถานะเรื่องการไม่สามารถย้ายทีมไปตั้งแต่ตอนซัมเมอร์ก่อนอย่างไรก็ดีเขามีความต้องการอยู่ต่อและการที่ไม่มีความสนใจจากพรีเมียร์ลีกเกิดขึ้นอย่างจริงจังเลยไม่มีอะไรไปมากกว่านั้น ตอนนี้นักเตะบราซิเลียนรายนี้ลงเล่นไปแล้วกว่า 30 นัดแต่ยิงประตูไม่ได้สักลูกนี่เป็นสถิติที่เลวร้ายที่สุดของแนวรุกมาดริดเทียบเท่ากับมาริโน ดิอาซทั้งนี้ทั้งนั้นโรดริโก้เนี่ยตกเป็นข่าวอย่างหนักกับหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีกตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมารวมถึงกาลาตาซารายยักษ์ใหญ่แดนไก่งวงด้วยนะครับโอ้โห ตอนนี้รอบนี้จะออกหรือเปล่ามาดริดพร้อมรับข้อเสนอปล่อยตัวโรดริโก โกเอสในตลาดหน้าหนาวนี้นะครับ เพราะว่าถ้าอยู่มาดริดต่อไปสถานะของเขามันเหมือนไม่กระเตื้องแล้วฟอร์มของเขาเนี่ยก็ตกลงไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ค่อยได้รับโอกาสลงสนามไม่ค่อยได้โชว์ผลงานนะครับความมั่นอกมั่นใจในการเล่นมันก็เริ่มถดถอยนะฟอร์มมันก็เริ่ม drop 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 นะฮะถ้าไม่ปล่อยตอนนี้ เชื่อว่าค่าตัวเนี่ยน่าจะลดลงมาเยอะพอสมควรนะ ต้องหาทางปล่อยนะครับอาจจะมีทีมที่พร้อมสนใจในตลาดหน้าหนาวเลยก็ได้นะไม่ต้องไปรอในช่วงซัมเมอร์หน้าเพราะว่านักเตะเองก็ยังมีสัญญายาวกับทางชุดขาวอยู่ด้วยนะครับ เขาต้องรอติดตามแต่ในเรื่องของความเป็นมืออาชีพ คนนี้ไว้ใจได้เรื่องความเป็นมืออาชีพในเรื่องของการซ้อมไม่งอแงโรดริโก้โอ้โหตอบโจทย์แน่นอนในเรื่องพวกนี้นะครับแต่ก็ต้องรอติดตามนะครับเพราะว่าสถานการณ์ตอนนี้คลุมเครืออีกแล้วมีข่าวย้ายทีมทุกตลาดนะครับตลาดหน้าหนาวตลาดซัมเมอร์ไม่ว่าจะซัมเมอร์ไหนครับก็มีข่าวว่าเขาพร้อมที่จะโดนปล่อยตัวนะครับแต่ขอมีข้อเสนอที่มันเหมาะสมยื่นเข้ามาทางมาดริดอาจจะตอบสนองก็เป็นไปได้นะครับ มาตรฐานสูงครับอันเช่เตือนวินิซิอุสครับต้องเต็มถังถึงไปบอลโลกนะครับ ฉะนั้นของคาร์โล อันเชลอตติกุนซือของทีมชาติบราซิลกระตุ้นวินิซิอุสจูเนียร์นะครับกองหน้าของเรอัลมาดริดต้องฟิตสมบูรณ์ถึงจะมีสิทธิ์ลงสนามฟุตบอลโลก 2026 รอบสุดท้ายในซัมเมอร์หน้า ต้องบอกว่าเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาอันเช่ได้ออกปากเตือนเนย์ม่าร์ไปแล้วในแบบเดียวกันว่าจำเป็นต้องฟิตเต็มถังนะถ้านายต้องการจะไปเล่นฟุตบอลโลกปีหน้านายต้องไม่เจ็บออดๆแอดแอดร่างกายนายต้องฟิตจริงๆไม่ใช่เอาไปแล้วเอาไปเจ็บนะไม่ได้ใช้งาน มันก็ไม่คุ้มกับที่ให้โควต้าไปนะฮะ ระหว่างการให้สัมภาษณ์กับสื่ออย่าง eSport Record ครับฉะนั้นโค้ชชาวอิตาเลียนอย่างอันเช่เนาะก็ยืนยันว่าเขาจะใช้มาตรฐานเดียวกับนักเตะทุกๆคนนะครับอันเช่ก็กล่าวว่า มีนักเตะที่มีคุณภาพสูงมากมายและผมจำเป็นต้องเลือกคนที่ฟิตเต็มร้อยเท่านั้นไม่ใช่แค่เนย์ม่าร์เท่านั้นมันอาจจะเป็นวินิซิอุสจูเนียร์ด้วยก็ได้หากวินิซิอุสฟิตแค่90ผมก็จะเรียกนักเตะคนอื่นที่ฟิตเต็มร้อยไปไม่เอาเขาเพราะนี่คือทีมที่มีการแข่งขันอย่างสูงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแนวรุกที่เรามีนักเตะเก่งๆมากมายหลายต่อหลายคนนะครับ อันนี้ก็เป็นการประกาศกร้าวชัดเจนของกุนซือทีมชาติบราซิลเซเลเซาอย่างอันเชลอตตินะถ้าไม่ฟิตเต็มร้อยเนี่ยยากที่จะได้ไปด้วยนะครับที่ได้โชว์ผลงานอะไรต่างๆนะครับยิ่งถ้าไม่ใส่สุดกับทางต้นสังกัดเนี่ยคุณก็ไม่ถึงจะเป็นลูกรักเคยร่วมงานกันมาแต่ถ้าคุณไม่เต็มร้อยเขาก็ไม่เอาคุณอยู่ดีนะครับมาตรฐานต้องสูงนะครับสำหรับทีมชาติบราซิลก็ต้องรอดูครับว่าสุดท้ายแล้วหวยจะไปออกที่ใครที่จะไม่ได้ไปนะครับก็รอลุ้นตอนนี้ก็ช่วยต้นสังกัดไปก่อนโชว์ผลงานให้เต็มที่รักษาสุขภาพนะครับมีความเป็นมืออาชีพให้มากที่สุดนะครับเพราะว่าปัญหาเรื่อง หลังบ้านในห้องแต่งตัวของมาดริดตอนนี้ก็ถือว่า ลุกเป็นไฟเลยนะทั้งกุนซือทั้งนักเตะนะครับโอ้โหไม่รู้ว่าจะแตกหักกันยังไงก็มีประเด็นให้มาแอบแซบทุกวันทุกวันนะครับเราก็ได้เห็นทุกวันทุกวันนะฮะ อันนี้สล็อตครับยอมรับว่าโมซาร่าเนี่ยไม่ happy แต่ยังเป็นมืออาชีพนะครับ อันนี้สล็อตครับกุนซือลิเวอร์พูลยอมรับว่าโมซาร่าเนี่ยไม่มีความสุขกับการโดน drop เป็นเพียงสำรองในเกมชนะขุนค้อนเวสต์แฮม 2-0 นะครับบังโมเนี่ยโดนวิจารณ์อย่างหนักจากฟอร์มการเล่นในฤดูกาลนี้ตกลงมาเยอะทำให้นัดล่าสุดครับได้เป็นเพียงตัวสำรองดูเพื่อนเล่นข้างสนามแล้วก็ไม่มีโอกาสลงเล่น ก่อนเกมพบซันเดอร์แลนด์วันพุธนี้ครับสล็อตก็บอกว่า เป็นปฏิกิริยาตอบสนองตามปกติของนักเตะที่ดีจะพอจะเล่นให้เราและผมขอพูดแบบอ่อนโยนนะว่าเขาทำได้อย่างโดดเด่นให้กับสโมสรแห่งนี้และจะเป็นแบบนั้นในอนาคตเขาไม่ได้มีความสุขที่ไม่ได้เป็นตัวจริงแต่ก็ไม่ใช่แค่เขาเพียงคนเดียวแนวทางการประพฤติตัวของเขาเป็นสิ่งที่คุณคาดหวังจากนักเตะอาชีพเขาสนับสนุนเพื่อนร่วมทีมและจัดการตัวเองได้ดี คุณไม่สามารถเป็นนักเตะที่ต้องการลงสนามด้วยมาตรฐานระดับสูงๆทุกๆ3วันได้หรอกนะแต่เขามีวินัยมากและรู้ดีว่าต้องทำอะไรให้ฟิต ไม่ว่าเขาจะเล่นดีเล่นไม่ดีได้เล่นหรือไม่ได้เล่นเขาก็จะเป็นมืออาชีพสุดชั้นสุดยอดอยู่เสมอขณะเดียวกันสล็อตยืนยันว่าซาร่าจะเดินทางไปช่วยอียิปต์ลงเล่นแอฟริกาคัพออฟเนชั่นก่อนหรือในวันที่ 15 ธันวาคมซึ่งเขาจะพร้อมลงสนามในเกมพบกับไบรตันวันที่ 15 ธันวาคม deadline ก็คือวันที่ 15 ธันวาคมมันเป็นเรื่องทีมชาติเข้ามาเกี่ยวข้องมีนักเตะและสโมสรเข้ามาเกี่ยวข้องมีการพูดคุยเพื่อผลประโยชน์ที่ดีสุดของทั้ง 3 ฝ่าย เราต้องหาแนวทางการเล่นในยามที่ไม่มีเขาและเขาจะไม่อยู่ที่นี่นั่นก็คือความเป็นจริงนะครับ อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของอาร์เน่สล็อตนะครับก็ได้เปิดใจยอมรับว่าบังโมเนี่ยก็ไม่ happy เหมือนนักเตะคนอื่นๆแหละแต่ก็ยังมีความเป็นมืออาชีพนะครับที่ไม่ได้ลงเล่นนะฮะ ก็รอดูฮะเดี๋ยวก็จะได้ไปช่วยอียิปต์เล่นแอฟคอนด้วยนะครับ ก็ต้องแก้ปัญหาในส่วนนี้ไปด้วยนะฮะ ไฟลุกครับสล็อตเนี่ยรู้ตัวว่าโดนด่าว่อนโซเชียลมีเดียนะครับ อันนี้สล็อตกุนซือหัวใสลิเวอร์พูลครับรู้ดีว่าตัวเองเนี่ยโดนด่าไฟลุกบนโซเชียลเลยแม้ไม่ได้ติดตามสถานการณ์บนโลกออนไลน์ก็ตามครับสล็อตก็บอกว่า หลังเกมกับซิตี้นะเหรอผมคาดว่าโอ้โหโดนด่าเยอะ โอ้โหหลังจบเกมกับฟลอเรสก็โดนการด่าทอเนี่ยไม่เคยเป็นเรื่องที่ดีไม่ว่าจะกับนักเตะหรือผู้จัดการทีมการโดนวิจารณ์เป็นเรื่องปกติมากๆแม้ว่าเราจะชนะก็ตามหากมันเริ่มกลายเป็นการด่าทอมันก็ไม่ใช่เรื่องดีหรอกนะผมไม่ได้เล่นโซเชียลมีเดียแต่ผมรู้ว่าดีว่ามันมีอยู่ผมไม่ได้โง่เมื่อคุณเริ่มแพ้ผู้คนก็จะไม่มีความสุขแต่การด่าทอไม่ใช่เรื่องที่ดีด่าทอไม่ใช่เรื่องที่ดีสิ่งที่ผมรู้สึกก็คือการสนับสนุนจากแฟนๆที่มอบให้ผมภายในสนามแม้ตอน0-0แฟนๆก็ยังร้องเพลงให้ผมแล้วก็ทีม อันนี้ก็คือการเปิดใจของอาร์เน่สล็อตนะครับ